23 กันยายนนี้ค่ะ น่าจะรู้ค่ะว่าใครจะเป็นผู้นำฝ่ายค้าน เพราะก้าวไกลนัดประชุมเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่แล้ว หลังนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประกาศลาออกเพื่อเปิดทางให้พรรคเลือกคนใหม่ ก็เป็นสสแล้วก็เข้ารับหน้าที่เป็นหัวเรือกำกับทิศทางการทำงานของพรรคฝ่ายค้านในสภา เพื่อติดตามตรวจสอบรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยค่ะ เมื่อถึงจุดที่ชัดเจนแล้วว่าพรรคก้าวไกลต้องเดินหน้าทำงานในฐานะพรรคฝ่ายค้านในสภา และเพื่อให้ตรงกับสเปคที่กำหนดไว้ในมาตรา 106 ของรัฐธรรมนูญ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์จึงปลดล็อกตัวเองด้วยการลาออก แล้วเปิดทางให้พรรคเลือกสสคนอื่นเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ เพื่อรับหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านและย้ำว่าไม่หนีหายไปไหนจะยังคงทำหน้าที่ต่อไป ไม่ว่าสถานะหลังจากนี้
เขาตั้งเป็นหัวข้อ
จะเป็นอย่างไรจะทำงานคู่ขนานกับพรรคก้าวไกลในสภาค่ะ
ให้เหรอ อ๋อสื่อลงผิดโอเคนะตกลงเป็น
นั้น ยังจิตใจเกินร้อยนะครับแล้วก็ยังเดินหน้าทำงานในช่วงที่รอคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญอยู่เผลอๆอาจจะเจอผมมากกว่าเดิมนะครับก็จะเดินหน้าเขย่าการเมืองไทยแล้วก็เขย่าปัญหาของพี่น้องประชาชนผ่านตะแกรงร่อนแล้วก็ส่งต่อให้สสเพื่อนพรรคก้าวไกลแล้วก็ฝ่ายค้านที่ยังอยู่ใน สภาอยู่นะครับก็มีกำหนดการในการเดินทางไปทั่วประเทศนะครับเดี๋ยวจะขึ้นเชียงใหม่ นะครับจะมีขึ้นไปถึงอมก๋อย แล้วก็ลงใต้แล้วก็ไปหลายๆพื้นที่ที่มีสสก้าวไกลแล้วก็พื้นที่ที่อาจจะชนะบัญชีรายชื่อแต่ไม่มีสสเขตก็ยังจะไปเยอะอยู่รวมถึงเตรียมเดินทางไปต่างประเทศอย่าง นิวยอร์กแล้วก็อังกฤษก็มีมหาวิทยาลัยอย่าง Cambridge University ก็เชิญให้ไปพูดแล้วก็รวมถึงประเทศอย่างญี่ปุ่นนิวซีแลนด์ก็จะใช้เวลาตอนนี้ในการทำงานเขย่าการเมืองไทยทั้งใน ประเทศแล้วก็นอกประเทศด้วย
แต่เรื่องก็ยังไม่จบแค่นี้นะคะ ตามเงื่อนไขรัฐธรรมนูญพรรคที่จะรับตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาไม่ใช่แค่พรรคที่มีสสมากที่สุด แต่ต้องไม่มีสมาชิกเป็นรัฐมนตรี และเป็นประธานหรือว่ารองประธานสภาด้วยแต่ก้าวไกลมีนายปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิษณุโลกนั่งเก้าอี้รองประธานสภาคนที่หนึ่งอยู่ และล่าสุดก็ย้ำค่ะว่าไม่ลาออกเหตุผลฟังดูห้วนๆแบบดื้อๆแพงด้วยนะคะ ไม่เห็นด้วยกับข้อจำกัดที่รัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้ ดังนั้นไม่เกี่ยงหากพรรคจะขับออกจากพรรคก้าวไกลค่ะ
ถ้า เอางี้เนาะเราเรียกสิ่งนี้ว่าข้อจำกัดทางรัฐธรรมนูญ นะครับ ไม่มีประเทศไหนเขาก็มีทริคแบบนี้เนาะนะครับผู้นำฝ่ายค้านอย่างผมได้รับการเลือกตั้งมาใช่ไหมครับเราก็ได้รับการเลือกตั้งในสภามาได้รับการโปรดเกล้ามาเราไม่ควรจะโดนข้อจำกัดพวกนี้มาบีบให้เราต้องทำอะไรที่ไม่ตรงไปตรงมานะครับแต่ถ้าข้อจำกัดมีแบบนั้นนะครับแล้วทางพรรคเห็นสมควรอย่างไรเนี่ยอันนั้นก็เป็นเรื่องของพรรค ครับผมก็ทำงานของผมเต็มที่ครับ
เรายินดีถ้าเกิดเขามีมติอะไรออกมาแล้วก็ยินดีที่จะแบบปฏิบัติตามอะไร
ก็ยังไม่รู้มตินะ ขอผมดูมติก่อนแล้วผมคิดว่าทางพรรคก็ต้องผมต้องคุยกับกรรมการบริหารชุดใหม่เท่านั้น นะครับว่าแนวทางต่างๆจะเป็นอย่างไรแต่ว่าผมก็ยืนยันนะครับว่าสิ่งที่พรรคก้าวไกลตัดสินใจเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ไม่ใช่ต่อพรรคเองเท่านั้นนะครับเราคิดถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติแล้วก็การที่เราได้เสียงข้างมากในสภาด้วยเพราะฉะนั้นผมว่าปัจจัยต่างๆพวกนี้มาคิดรวมกันทั้งหมดแล้วก็ทำงานมุ่งหน้าเต็มที่ได้ครับ
ย้อนความที่รองอ๋องพูดไว้นิดนึงนะคะเราไม่ควรนำข้อจำกัดทางรัฐธรรมนูญมาบีบให้การทำหน้าที่ของเราไม่ตรงไปตรงมาสิ่งที่ก้าวไกลคิดจะเป็นประโยชน์ไม่ใช่แค่ต่อพรรคแต่เพื่อประเทศชาติด้วยถอดความตรงนี้กันละค่ะด้วยมีกระแสว่ารองอ๋องจะไม่ลงจากบัลลังก์และเตรียมประกาศฝืนมติพรรคแต่ก็ไม่รู้นะคะว่าไม่รู้ว่าจะดื้อแบบชัวร์ๆเพราะว่าเห็นต่างหรือดื้อแบบมีแผนที่เห็นตรงกันแล้วภายในพรรคก้าวไกลแต่ที่แน่ๆคือก้าวไกลมีมติขับออกแน่ค่ะแต่ก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันค่ะว่าจะขับจริงหรือว่าขับเท็จเอาแค่ว่าขับออกเท่านั้นโมเดลนี้ฟังดูคล้ายๆกับสิ่งที่พรรคพลังประชารัฐเคยมีมติขับ 21 สสด้วยเหตุผลกระด้างกระเนื่องขวางทางการพัฒนาพรรคและว่ากันว่าเกมของรองอ๋องไปสังกัดพรรคใหม่นั่นก็คือพรรคเป็นธรรมค่ะคือการสมประโยชน์ของพรรคฝ่ายค้านด้วยข้อสังเกตที่ว่าคนหนึ่งเป็นผู้นำฝ่ายค้านอีกคนหนึ่งจะอยู่บนบัลลังก์ค่ะว่าแต่ว่า 23 กันยายนนี้ใครจะเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลคนใหม่บุญหน่อยก็นายชัยธวัฒน์ตุลาธนซึ่งตามสไตล์ก็จะนุ่มนวลสุขุมรอบคอบส่วนนางสาวสิริกัญญาตันสกุลก็มือเศรษฐกิจที่น่าจะเกาะติดผู้นำฝ่ายบริหารได้แต่ถ้าเลือกแบบบู๊หน่อยก็นายณัฐวุฒิบัวประทุมที่เป็นเสียงสายแข็งอยู่ในพรรคแล้วก็งัดข้อในทุกข้อกฎหมายได้ทุกมุมด้วยแต่ถ้าจะเพิ่มความดุดันก็คงต้องเป็นนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรค่ะหากแต่โจทย์ไม่ใช่แค่งานในสภาเท่านั้นยังต้องมีบทบาทคู่ขนานไปด้วยและแน่นอนค่ะว่าโดยเฉพาะกับข้อสังเกตที่ว่าหัวหน้าพรรคคนใหม่ใครจะดึงมวลชนฐานเสียงด้อมส้มเอาไว้ได้ให้เหมือนเดิมกับที่ก้าวไกลเคยเป็นอยู่และต้องเป็นผู้นำทัพสู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้าด้วยนะคะใช่ว่าจะต้องเปลี่ยนหัวหน้าพรรคอีกครั้งแล้วเมื่อต้องปรับบทบาทพอจะไปลงสนามเลือกตั้งกันในอีกรอบหนึ่งก็จะมาเปลี่ยนหัวหน้าพรรคกันอีกที สำหรับนายเศรษฐาเมื่อวานนี้พอฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วเปลี่ยนบทบาทแล้วก็เลยต้องขีดเส้นกั้นระหว่างรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยหลังถูกถามว่าหมากเกมนี้ก้าวไกลเริ่มวางบทบาทพรรคฝ่ายค้านและท่าทีของล่าสุดจากของนายพิธานั้นนายเศรษฐาว่ายังไงต้องไปฟังเสียงค่ะ
ขอให้ท่านโชคดีครับในเรื่องต่างๆที่ท่านจะไปทำครับอันนี้ก็ต้องถามทางหัวหน้าพรรคเพื่อไทยดีกว่านะครับวันนี้ผมบทบาทอยู่ในการบริหารแล้วอยู่ในฝ่ายบริหารแล้วนะครับก็ขอให้ท่านเดินทางในชีวิตการเมืองที่ ถูกต้องแล้วก็เป็นที่ชื่นชมของทุกๆคนครับขอบคุณครับ
ต้องบอกว่าท่าทีบอกลากันซะงั้นค่ะแต่ว่าวันนี้นายกประชุมครม.เสร็จก็จะเดินทางไปประชุมสมัชชาสหประชาชาติหรือว่า UN ที่สหรัฐนะคะก่อนหน้านี้นายกก็ลงพื้นที่เชียงใหม่เชียงรายซึ่งอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ประกาศแล้วนะคะว่าเตรียมเดินตามรอยแล้วก็ไปในพื้นที่ที่เดียวกันเพื่อเคลื่อนไหวทางการเมืองนอกเหนือจากการเลือกหัวหน้าพรรคก้าวไกลแล้วล่าสุดพรรคก้าวไกลก็บอกว่า หลังมีผู้นำฝ่ายค้านแล้วพรรคก้าวไกลก็จะเริ่มตั้งครม.เงาที่จะติดตามการทำงานของรัฐมนตรีในแบบรายกระทรวงด้วยแต่วันนี้คงต้องเริ่มต้นจากการประชุมครม.ที่แล้วเสร็จนี่แหละค่ะไป UN ก็ถือเป็นเวทีสำคัญเวทีหนึ่งระดับโลกค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ